ครับผม
โอเค เย้ สวัสดีครับ
คำถามต่อไปจากเจ้าเดิมนะครับคุณแม่นะครับเจริญนิธิพัฒน์นะครับ
ครับ คุณแม่ จะมีงานแข่ง
จะมีงานแข่งเต้นระดับประเทศอีกไหม
อีกไหม
เอางี้คุณแม่ระดับประเทศอะตอนนี้มันน้อยไป
ผมยืนยันเลยว่ามีแน่
เราจะมีระดับเอเชียเร็วๆนี้
เอเชีย
ขอประชาสัมพันธ์เลยดีกว่า
อ่ะ
ตอนนี้เราได้รวมตัวนะพี่ๆแล้วก็เจ้าของสตูดิโอต่างๆนะครับก่อตั้งสมาคมนักเต้น
ครับ
street dance
มาแล้วมีแล้ว
และปีหน้ามีกิจกรรมของสมาคมแล้วแน่ๆ
แน่ๆ
ครับ30 มกรานี้นะครับถึง7 กุมภานี้นะครับติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับ
สุดยอด ครับ1อาทิตย์กันเต็มๆนะฮะอันนี้คือแดนซ์อย่างเดียว
ครับผม เป็น dance กึ่ง dance festival เลยนะจะมีการแข่งขันต่างๆแล้วก็จะมีเรื่องของเวิร์กช็อป
มีทุกอย่าง เวิร์กช็อป
แล้วก็มีเรื่องของการออกบูธสินค้านะครับ
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
ใครที่สนใจติดตามข่าวสารได้นะครับใน
แฟชั่น street ในวงการนักเต้นทั้งหลายใครทำแบรนด์มีโอ้รวมกันตรงนั้นหมด
ใช่ครับ
บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะฮะสิ้นเดือนมกราแน่นอนเจอกันแน่ๆนะครับถึงวันที่7กุมภาพันธ์
ใช่ครับ และเร็วๆนี้นะครับเราไม่ได้ทำกันแค่ระดับประเทศนะครับ
นะ ครับ
เราจะผลักดันให้ไปถึงระดับเอเชียให้ได้นะครับเราจะดึงนักเต้นจากทั่วเอเชีย
เอเชีย ครับ
มาแข่งที่ไทยให้ได้จริงๆมันมีไปงานหนึ่งแล้วนะ
ใช่ just debut
Just Debut แต่ว่าโอเค Just Debut เขาเลิกจัดไปละ
ครับ
เดี๋ยวต้องมีงานอื่นมาทดแทน <laughs> เราจะรับกันนะ
<laughs> ก็ประชาสัมพันธ์กันไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีแน่ๆนะครับเวทีใหญ่ๆ
ครับ
พื้นที่ให้กับน้องๆหลายรุ่นหลายอายุเลยละกัน
คำถามนี้เลยเด็ดมากพี่กี้มาจากทางบ้านนะครับน่าจะเป็นโซนเชียงใหม่ด้วย
ครับ ครับ ฮะฮะ
ทำไมพี่นิกกี้ไม่แต่งงานคะ
ไม่แต่งงาน <laughs> ทำไมไม่แต่งงาน
เดี๋ยว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมแล้วผมไปนอนก่อนนะ
<laughs> ยังไม่มีตังค์ไปขอเขานะฮะเก็บตังค์อยู่เก็บตังค์อยู่
เท่าไหร่เนาะ
เฮ้ย ให้ยืมด้วยอ่ะ
<laughs>
ใจปั้มน่าดูเนี่ย <laughs> มีแต่ว่ายังมันเป็นเรื่องของจริงๆแล้วผมจะบอกอย่างนี้ผมไม่อยากเพิ่มจำนวนประชากรการหย่าร้างอ่ะ
ให้กู้
ไม่อยากเพิ่มยอดการหย่าร้าง
ปัญหาของการหย่าร้าง 100% มาจาก
มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มมากก็การแต่งงานไงผมก็เลยไม่อยากจะเพิ่มจำนวนการหย่าร้างเพิ่มมันเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยดีนะครับก็ประมาณนั้นระวังโดนแซง
ดีมาก ระวังโดนแซงนะครับมีคนแซวบุชลีจะแซงนะครับ
ใครแซง บุสลีครับบุสลีจะแซงนะครับ
เรื่องนี้นันเนไม่เกี่ยว
ครับประมาณนั้นนะฮะอุ้ยเขินเหมือนกันนะเนี่ยเป็นคนมาถามอะไรแบบนี้
คำถามสุดท้ายของวันนี้พี่กี้
ครับ
จากคุณปอยนะครับคุณปอยคุณปายแล้วกัน
ครับ คุณปอยไปอ๋อปอยไป
ฝาแฝ ด
ครับ
สำหรับเด็กที่เพิ่งเริ่มเรียนเต้นจะมีเทคนิคสอนอย่างไรบ้างคะเราบอกต้นรายการเราได้สาธิตไปแล้วอันดับแรกเราต้องพูดภาษาเด็กให้ได้ก่อน
ครับ ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
มองค้อนกันเลยนะเนี่ย มองค้อนกันเลยนะเนี่ย
ไอ้นี่ก็พาเล่นด้วยนะ อันดับแรกเลยเนี่ยครูผู้สอนเนี่ยผมว่าต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็กก่อนว่าเฮ้ยเด็กแต่ละวัยแต่ละช่วงเนี่ยเขามีสภาวะอารมณ์ความต้องการเนี่ยไม่เหมือนกันนะก็ต้องไปเช็คก่อนแต่ว่าสิ่งที่ประสบการณ์ผมเคยเจอมาเนี่ยก็คือถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยธรรมชาติเด็กเล็กเนี่ยเขาจะเรียนรู้การเต้นเนี่ยจากการฟังอย่างแรกเลยเนี่ยเด็กจะเรียนรู้จากเมโลดี้ก่อน
ความต้องการอะไร ไม่เหมือน ครับ อ่า
ฉะนั้นอย่าเพิ่งเอาเรื่องของจังหวะปุ่งจึกกะปุ่งจึกกะเด็กบางทีเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเด็กเรียนมาเล่เสียงเปียโนเขาจำแม่น
อ่าติ้งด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 ิ้ง
ดิ้ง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  ฉะนั้นควรจะหาเพลงที่เป็นเมโลดี้เป็นหลักเพื่อให้เขาจดจำได้ง่ายอย่างเช่นล่าสุดผมใช้อะไรนะเพลงอินเดีย
ครับ อินเดีย
แปดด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 เด็กสนุก
อินเดียตรงไหนวะพี่เดี๋ยว
<laughs> ช่างมันก็คืออยากให้เด็กโฟกัสที่เมโลดี้ก่อนจังหวะนี่คือเรื่องแรกละอันที่สองก็คือเด็กเขาจะเรียนรู้จากจินตนาการอย่างเช่นบอกว่าสมมุติเราบอกว่าจะทำท่า wave อาจจะต้องแบบเฮ้ย
อ่า เอานี้ดมเอานี้ดม
wave น้ำนะ
น้ำ
มันไหลลื่นเป็นยังไงคือต้องมีภาพจินตนาการนะครับ
ทะเลนะคิดถึงทะเล
ทะเลอะคลื่น wave
ขึ้นมาเวฟยังไง
อะไรอย่างนี้ที่ไม่ใช่แบบว่าใช้เคลื่อนไหว sternocleidomastoid ดิใช้ ไปองศา25องศาถ้าอย่างนี้ขนาดหมอนี่ยังงงเลยนะ
อนาโตมีก็มาวะ โอ้ยพี่เน่
เฮ้ยผมไม่ได้มั่วนะเนี่ยเขาเรียกกล้ามเนื้อ sterno อันนี้ cleidomastoid
sternocleidomastoid อยู่ที่ไหล่
sternocleidomastoid มันเชื่อมต่อกันอยู่
mastoid เชื่อมกัน
ก็อันนั้นเป็นหนึ่งในเทคนิคแต่ว่า
ครับ
อันดับแรกเราต้องไปศึกษาเด็กนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องเข้าใจอารมณ์ของเขาแล้วก็
อืม
จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆก็แนะนำนะครับจริงๆครูรี่กับครูมุกนะฮะตอบเรื่องนี้ได้ดีเลยนะเดี๋ยววันหลังเราจะเชิญมา
อืม คืออยากจะบอกว่ามีหลักสูตรการสอนเกี่ยวกับการแสดงในเรื่องของการเรียนรู้ทักษะของเด็กในวัยนั้นๆเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
อยากจำพอก็มาสอบถามได้นะครับที่ Indelible Footprint นะ Studio
ครับผม
มีคลาสนะจ๊ะ
จบไปครับ
สุดยอดเวลาปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว้
เย
อ่ะกูขายหมดอะช่วงเนี้ยมา
<laughs> 16 คำถามนะครับ
16 คำถาม
ก็ที่ถามมาจากทางบ้านนะครับ
ครับ
ขอพูดเรื่องนี้เลยดีกว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยชอบมองว่าการเต้นเป็นกระแสเป็นแฟชั่นเป็นเทรนด์จริงๆแล้วไม่นะมันเป็นวัฒนธรรม
เป็นวัฒนธรรมเป็นวัฒนธรรม
ที่เมืองนอกเนี่ยมันมีมานานแล้วอย่างพวกผมเนี่ย
ครับ
อยู่กับมันมาเกือบ30 ปีละแค่กระแสมันเดี๋ยวมันมีขึ้นเดี๋ยวมันมีลง
มีลง
ทุกคนก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องของแฟชั่นของวัยรุ่นไม่ครับ
แฟชั่น เนี่ยมันจะไปวนลูปกันอยู่อย่างเงี้ย
มันถึงมีแดนเซอร์แก่ๆอย่างพวกผมนี่แหละ
ใช่แล้วมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบสานต่อ
มันอยู่กันมานานแล้ว ครับ ครับ
คือรุ่นใหม่มาก็จะสานต่อรุ่นเก่าก็จะแบบโอ้ย keep cool
รุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่ขึ้นมาแล้วก็วูบหายไปเพราะว่าความรู้เนี่ยยังไม่ได้แน่นใน generation แรกมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการส่งต่อความรู้มันหายไปแต่ผมเชื่อว่ารุ่นนี้
อืม อืม
มันเป็นความรู้ที่แน่นแล้วมันขึ้นมาแล้ว
แน่น แน่นละ
แล้วมันจะไม่หายไปไหนมันจะมีการส่งต่อ
ถูก develop มาอย่างดีละ
ถูก มันจะมีการศึกษามันมีการสอนกันเป็นลำดับขั้นตอนมีรุ่นสู่รุ่นละ
นะ
ผมว่ามันจะไม่หายไปไหนแล้วมีแต่ว่าจะโตขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะก็อยู่ที่ น้องๆที่สนใจนี่แหละเราก็ต้องมาช่วยกันทำให้
ครับ
วงการนี้มันแข็งแรงขึ้นได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายมากขึ้นนั่นแหละจริงๆมันก็ได้รับการยอมรับมาทั่วโลกแล้วนะทุกวันนี้ใครไม่เต้นมั้งเนี่ย
อ่า อ่ะ
ไม่มีถูกป้า
<laughs> จริง
มีแต่คนเต้น
เฮ้ยการเต้นเนี่ยมันอยู่ในทุกคนนะ ไม่เชื่อลองดูจากเด็กอ่ะ
เด็กอะแค่เด็กมาเลยเปิดเพลงก็ไม่ได้มาแล้ว
เกือบทุกคนนะ พอยืนได้เปิดเพลงเต้นแล้วนะแต่พอยิ่งโตยิ่งลืม
นะ
<laughs> อ่ะ
จริงจริงจริงยิ่งโตยิ่งดื่ม
มันลืมเพราะอะไรอ่ะมันมีกรอบของสังคมที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็บางทีแบบกลัวความดูไม่ดีบ้างหรือลืมไปทำอย่างอื่นบ้างก็เลยกลายเป็นแบบไม่ได้คีปการเต้นมาต่อเนื่อง
ครับ ต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องแค่นั้นเอง
อ่ะก็อยากจะฝากนะครับเพจของFootprints on Air นะครับเพราะว่าเราได้รับเกียรติจากหลายๆท่าน
ครับ หลายๆท่าน
เราก็เลยอยากว่าเชิญทุกคนเข้ามาแบบร่วมแชร์ประสบการณ์กันนะครับ
อะไรบางอย่าง คือจริงๆก็คือหลายๆท่านก็ให้ความร่วมมือคือมันเป็นกิจกรรมที่ดี
ครับ
แล้วก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมแบบนี้นะครับ
ครับ
ให้แลกเปลี่ยนกันระหว่าง นักเต้นรุ่นเก่านักเต้นรุ่นใหม่มุมมองยังไงเป็นยังไงสังคมนี้สังคมโลกเป็นยังไงแล้วบ้างสไตล์ไหนกำลังมาอะไรอย่างนี้ให้อัปเดตกัน
อ่า บางอย่างเราก็จะมาพูดคุยกันแบบมีสาระ
บ้าง
หรือไม่มีสาระ
บ้าง
หรือจะมีสาระ ก็ว่ากันไป
แล้วแต่จัดกันไป
ก็เป็นช่วงของเต้นสู่กันฟังนะครับ
ผมว่าวันนี้ ใช่ครับ
The Influencer Dance นะครับ
ครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีสาระบ้างแล้วล่ะเอาเรื่องละ
ก็ ถ้าทุกคนชอบรายการนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับกับน้านิกกี้และน้าเนเน่นะครับ
ครับ ครับ เน่
ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันตามไปนะฮะ
กดแชร์แล้วก็สำหรับใครที่ยังดูไลฟ์ไม่ทันเดี๋ยวก็จะมี Channel นะครับ YouTube Indelible Footprint นะครับเข้าไปตามชมย้อนหลังได้นะจ๊ะ
ได้ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้
ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับทุกๆคนที่เข้ามาดูในไลฟ์แล้วก็ส่งคอมเมนต์คำถามมาให้เราสองคนนะครับ
ครับ สวัสดี ขอขอบคุณมากเลยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันในคลิปหน้าโอเคในเทปหน้าจะเป็นยังไงก็ไลฟ์หน้านะครับก็ติดตามกันได้
ครับ ได้ครับ
วันนี้ผมนานิกกี้
และน้าเนเน่สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ